โอ้โหตัวละครอะไรมันน่ารักขนาดนี้วะเนี่ย ไหนดูซิ Duel the Summoner Submit พร้อมกับทำไมมันเป็นภาษาอังกฤษละวะ หรือมันอัปเดต patch ใหม่ปุ๊บเป็นภาษาอังกฤษเลย น่าจะเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวไปอัปเดตก่อนอ่านไม่รู้เรื่องไปกด launch บอกเลยว่าเพิ่งอัปเดตแล้วก็ไม่ได้เล่นเกนชินมานานมากนะฮะวันนี้ก็เลยกลับมาเล่นกันแล้วสำหรับเกนชินเห็นว่ามีใครเป็น patch ใหม่ใช่ไหมล่ะเราไม่ได้เจอโลโก้นี้เอ้ยโลโก้เนี้ยเจอบ่อยเพราะว่าโลโก้เนี้ยมันเราก็ไปเจอใน Star Rail นะฮะขออนุญาตถอดแว่นเลยละกันเพราะว่าเอ้ยพอดีจอมันใหม่จอมันใหญ่กันเราซื้อจอมาใหม่โอ้โหเพื่อความปลอดภัยให้ login ใหม่ด้วยซ้ำเขาขอตรวจสอบแพ็กทรัพยากรก่อนด้วย เกนชินขอแบบไปชงกาแฟรอแป๊บนะ และฉันไม่ได้กลับมาพร้อมกับอ่ากาแฟธรรมดาเพราะว่าฉันได้ชิ้นไก่ อ่าง่อยๆหนึ่งชิ้นที่แช่ไว้ในตู้เย็นจนมันแห้งแล้วหยิบมากินด้วยนะอืม ระหว่างรอเขาโหลดไปเข้าเกมกัน ลุคนี้จะเป็นลุคที่เพชรอะมันยืนเล่นบ่อยนะครับเพราะว่ายืนเล่นแล้ว energy มันเยอะกว่ามาสวัสดีครับผมแคทเธอรีนเป็นไงวันนี้ทำ quest ไปหรือยังที่จริงอะจ้างเริ่มจ้างคนนะฮะมาเล่นเกนชินให้เราแล้วดังนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่ค่อยห่วงแต่ตอนนี้เรามีเพชรอยู่กี่เม็ดมีอยู่ สามพัน ได้ยี่สิบโรโอ้ยยาเอะอุ้ยน้องแมว นี่ขอดูหน่อย ไหนขอดูน้องแมวนิดนึงโอ้โห ไม่เล่นเล่นนานจนพรหวนคืนกลับมารับสู่การเดินทางดูสิว่ามันเหลือใครกันบ้าง สุดยอด duel โอ้น่ารักมากสองตัวเนี้ย เน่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 ที่จะลองนี่น้องชื่อ Kirara ครับนึกว่าหลุดมาจาก Star Rail ฮอนไก Star Rail ไหนขอดูได้ไหมว่าถ้า skill ทำอะไรได้บ้าง อาวุธเป็นดาบเล็ก ขอดูพรสวรรค์หน่อยซิ อ่ากระโดดขึ้นด้วยคล่องแคล่วสร้างความเสียหายไม้ในวงกว้าง เฮ้ยฟื้นฟู เอช พี ใช่ไหมอ๋อโล่เป็นตัวโล่ครับถ้าไม่ตายบลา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 แคทแก๊สจะอยู่นานขึ้นละแคทแก๊สทำอะไรได้แคทแก๊สจะสร้างระเบิดนะเออหลังจากเวลาผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งหรือสัมผัสถูกศัตรูจะเกิดความเสียหายไม้เป็นวงกว้างไปไปลองเล่นกันเลยจะได้ไม่เสียเวลาเวลาอุ้ย น้องน่ารักมาก เอ้ยน้องหลุดมาจากโลกไหนเอาว่ะอยากได้ อืมขอซูดกาแฟแป๊บหนึ่งอืมถ่ายรูปได้ไหมอ้าวอันนี้มันออกจากดันเลยนี่หว่าแม่ไม่ยอมไปถ่ายรูปด้วยนะเกนชินน่ะเหลี่ยมนะเราเดี๋ยวนี้ ไม่เขาก็เหลี่ยมมาตั้งนานแล้วไป skill มาใช้ปุ่มไหนกันเนี่ยทำไมผมกด skill ไม่โดนเลยสักตัว อ๋อเฮ้บ ไหนขอดูหน่อยขอดู skill หน่อย ขอดู skill หน่อย skill ทำไงได้บ้าง อย่าเพิ่งตามเนี่ยอุ้ยน้องเหมียวเป็นกล่องเฮ้ยน้องเป็นกล่องเว้ย โอ้ยน่ารักเฮ้ยน่ารัก อุ้ยน่ารักจะจัดเลยโอ้ยระเบิดว่ะไหนลองปล่อย skill ถ้าไม่ตายดินี่แน่ ปล่อยกล่องไปหนึ่งหมัดนะฮะอุ้ยแต่ skill cooldown นานอยู่นะ อ่า ห้าดาวไม่เน้นนะเน้นสี่ดาวเพราะว่าห้าดาวตอนนี้มีหมดละเฮ้ยยาเอะเรายังไม่มีหรือเปล่าไหนๆเราก็กดมาแล้วเออไหนๆก็เข้าเกมแล้วก็ให้ยาเอะมันเห็นบ้าง ยาเอะเราไม่มีใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนยาเอะเราไม่มีอ่ายาเอะเราไม่มีเป็นตัวละครที่เรายังไม่มีเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยก็คุ้มค่าในการกดตู้ยาเอะกันซะหน่อยแต่ว่าเราขออู้กิจกรรมเยอะมากนะฮะเราขอไปเริ่มทดลองใช้น้องโยยกันก่อนแล้วกันนะมันเป็นแบบว่าค่อนข้างที่จะถ้าพูดถึงอะนะ พูดถึงเราก็คง เล่นน้องโยยกันสนุกสนานอ่าเดี๋ยว boost boost skill แป๊บนึงอ่าซิงชิวออกมารับหน้าหน่อยเราก็เล่นได้ เนี่ย มือเดียวเล่นได้เลย นะแต่แต่แต่หลบก่อนก็ได้เดี๋ยวตาย จริงๆเนี่ยโยยเนี่ยก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมใช้บ่อยมากๆนะฮะอาจจะบ่อยบ่อยบ่อยเลยใน Abyss เพราะว่าขี้เกียจด้วยนะฮะช่วงนั้นนะฮะถ้าเกิดอยากได้ไวๆเนี่ยก็จะจะจะใช้เจโยยด้วยนะมาครับท่านผู้ชม นี่ ขอเล่ เออขอเล่ปล่อย ยาเอะเออเชิบเออเชิบเออเชิบ ตีเข้าไปลูกตีเข้าไปเออ ยาเอกก็เป็นอีกหนึ่งตัวเล่นสบายนะเนี่ยเปี้ยงให้หมดอ่ายาเอกก็เป็นตัวเล่นสบาย มากๆโอเคได้เพชรสี่สิบเม็ดลองดูดิว่าตอนนี้เราไม่ได้เข้าเกมมาครบหนึ่งเดือนแล้วหรือยังนะฮะเราวัดจากไอตัวร้านค้าได้เลยนะเพราะว่าร้านค้าเราเนี่ย เรา อ่าอุ้ยยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเพื่อนๆ อีกห้าวันว่าจริงๆอีกห้าวันนี้เดี๋ยวเราค่อยๆแบบว่ามาเก็บต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะเออถ้าเกิดเราไม่ซีเรียสขนาดนั้นน่ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีเพชรละเพชรอยู่สตาร์เออฮอนไกหมดเลย เนี่ยเห็นไหม เออไม่มีไม่มีสักเม็ดเลยนะโอ้ยอันนี้มีห้าเม็ดด้วยว่ะไหนอธิษฐานเล่นสักหนึ่งเม็ด อยากรู้จังตู้ถาวรเนี่ยมันมีเท่าไหร่ละคุณพี่ตู้ถาวรเราเหลือประวัติกันเท่าไหร่กันเชียวเฮ้ยมันห้าดาวติดนี่ว่ะเป็น Lost Player แล้วก็ได้สกาย Skyward Price นะฮะอยู่ตรงนี้อยู่ใช่ไหมตอนนี้เนี่ยแปดหน้าประมาณสี่สิบ ประมาณสี่สิบแถวๆนี้แล้วกัน นะฮะโอเคกดเปิดไปเลย มันไม่ได้มีอะไรออกมาหรอกดูตัวอะไรออกมา โอ้โหฟาวเนียซะ เม็ดสุดท้ายดื่มกาแฟรอ เพราะเดี๋ยวเราจะได้น้อง kirara มาเดินยังไงล่ะ กดเวอร์ชั่นเผลอไป พันหกร้อยเม็ด ใครมา ยาเอะมันไม่มาแน่นอนเจไม่มาหาหรอกแต่ kirara ต้องเข้าเราแล้วหรือเปล่าโอ้โหฟาวเนียสแลนซ์ เฮ้ยยุนจินตกใจโอ้นึกว่าใคร โรซาเลีย ได้ม่วงสามอันก็โอเคนะฮะได้ทั้งโรซาเลียแล้วก็ได้ของยุนจินตอนนี้ได้กลับคืนมาสองเม็ดนะ เออ ไปไหนขอดูหน่อยอันคืนมาสองเม็ดใช่ไหมหวนคืนกลับมานะอันเนี้ย อ่ะไปอีกสองเม็ด เพชรเราจะหมดพอดีเพชรเราจะเกลี้ยงเลยนะไป ฮึบ สองเม็ดสุดท้าย kirara มาเถอะ มาไหม มาไหม เอาสิ มา kirara kirara น้องแมวมาแล้ว เป็นยังไงเออให้มาได้อย่างนี้ นี่ไงอ่ะอีกสักเม็ดละกันเผื่อว่าแบบว่ามีมีโชคมีดวงมีอะไรกับเขาบ้างสักนิดสักหน่อยนะเฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god บอกแล้ว เห็นไหมบอกแล้ว จิบกาแฟรอเลย เห็นไหมบอกแล้ว คนจะมาก็ต้องมาไหนดูประวัติซิจริงๆประวัติอาจจะการันตีแล้วแกประเด็นอ่ะสี่สิบละอ่าห้าสิบละ อ่าเห็นไหมหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเกือบจะการันตีแล้วโอ้โห แม่ใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะวันนี้มาเปิดแล้วมันคุ้มไง เออมาเปิดแล้วมันคุ้มได้ใครบ้างไหนไหนเอาออกมาโชว์ตัวหน่อยแหม ไหนขอดูตัวละครหน่อย โอ้โห น่ารักอะไรขนาดนั้นน่ะไหนขอไปโอ้โห นี่เฮ้ยน้องเคลี้ยงมีดด้วยดูนี่ เอ้ยเป็นโจรเลย เป็นโจรเลยหนูอ่ะขอดูชาตีหน่อยชาตีหน่อย นี่อุ้ยไปกรงเล็บแมวยาเอะยาเอะเจ๊เก่าถึงแม้เจ๊เก่าแต่เจ๊เก่าเก็บนะอืมโหดนะเจ๊อะนี่ โอ้น่ารักกันซะเหลือเกินโอ้ยน้องแมว น้องแมวขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม แล้วเสียงเป็นอะไรอ่ะกินกาแฟเยอะไงเสียงก็เลยเป็นอย่างนี้เลยมองกล้อง <laughs> ซ่อนตัวเอง เออโอเคถ่ายรูปอาชะ เนี่ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะเอาดีสวยไปหมดเลยอ่ะ อุ้ยดาบหยกก็เข้านะนี่ไงสีนี้เปลี่ยนไปเลย เออขโมยขโมยมาก่อน ค่าสถานะเพิ่มเลเวลไป อู้มีเก้าร้อย เก้าร้อยกว่าใบก็คือให้คนฟาร์มให้นะก็คือฟาร์มใบไปเรื่อยๆเลยนี่นี่นี่เอานี้ไปเอานี้ไปเอานี้ไปเฮิบเฮิบเฮิบ น้องจะถึงเลเวลอะไร ถึงเลเวลนี้แหละนะครับ ขาดอะไรอ่ะ ว้าว บอสใหม่ยังไม่ได้ไปตีเลยนะฮะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวอัปเดตแบบยาองยาเอะอย่างเงี้ยมันก็พอจะได้แบบเม็ดอะไรอย่างเงี้ยไปไปสู้เขานะปอกดาบไม่พอเออแลกเปลี่ยนด้วยไอ้นี่ไปเลยนะฮะโอเคหมดนะฮะได้มาอีกสองเม็ดแล้วก็เดี๋ยวจริงๆมีพี่ kaveh อยู่นะฮะเพิ่มเลเวลให้พี่เขาซะหน่อยรอบที่แล้วยังไม่ได้เพิ่มให้เลยนะเอ็นดูรับเพชรก่อนเผื่อแบบว่าอ่าในอนาคตเราจะมีแบบตัวนู่นตัวนั่นตัวนี้เดี๋ยวขอดูก่อนนะพรดวงจันทร์เราเหลือเท่าไหร่นะฮะพรดวงจันทร์เหลือห้าสิบเอ็ดวันเหลือๆเลยฮะห้าสิบเอ็ดโล <laughs> คิดแบบนั้นไปเลยนะฮะอ๋อน่ารักน่ารักไม่มีชิ้นดีแม่ล็อตสุดท้ายสุ่มเม็ดฟรีกันกดไม่ถูกไปหมดเลยนะฮะจิบกาแฟรอกูละชอบจริงๆคำว่าจิบกาแฟรอแล้วก็ได้อะไรสักอย่างเนี่ยสี่เม็ดนี้จะให้อะไรเราไม่ได้บ้างยังเหนียวอยู่เม็ดสุดท้ายแล้วนะเฮ้ยไม่มีไม่มีอะไรเลยกดเล่นนะหนึ่งเม็ดจิบกาแฟรอด้วยใครมาซูโคสซูโคสมาพระเจ้าไม่ยอมให้จบใช่ไหมซูโคสไปดิรออะไรเหนียวเหนียวเหลือเกินโอเคนะวันนี้ได้ทั้งน้อง kirara จังนี่เห็นไหมดาบเขียวออกจะสวยใช่ไหมคิระ kirara นี่น้องเป็นกล่องแมวค่ะน้องเป็นกล่องแมวนะคะน้องถ่ายรูปแป๊บหนึ่งดูดิเห็นไหมเออเอ๊บันทึกซะหน่อยกล่องแมวมหาปรัยระเบิดออกมาแล้วก็สามารถโจมตีได้นะสำหรับ kirara น่ารักเชียวนะฮะสำหรับตัวเธอแล้วก็ได้ทั้งยาเอะด้วยคา kaveh อะ kaveh คืนชีพมาให้เขาได้เห็นหน้าหน่อยลูกนี่ไงไอตัวนี้ก็เดินถือเท่เหมือนเดิมนะครับโอเคสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ Genshin Impact ไว้เดี๋ยวตัวหน้ามาเดี๋ยวมาอัปเดตเพราะพักนี้ไม่ค่อยได้เล่นเจอกันครับบ๊ายบายเฮ้ยแล้วดูนี่ไอตัวนี้มันทำได้ถึงขนาดนี้เลยเพื่อนๆดูนี่นะเปลี่ยนเป็นแมวแล้วก็กลายเป็นแมวไต่ถัง <laughs> เป็นแมวไต่ถังได้ด้วยโคตรน่ารักสวัสดีเจ้าแมวอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้ยนี่ไงทำน้องเขาทำไมเป็นแมวด้วยกันดีๆแหม